โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิมมี่พังโคนจวดเดอะซีรีส์ครับเมื่อนี้ หิวข้าวครับเลยไปตลาด มาเบิ่งครับว่าได้หยังแน่ ของโปรดผมนะครับนี่ หลายอย่างซุ้มผักซุ้มครับ
เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องน้องชายของผมด้วย ช่องจิมมี่พังโคนจวดเดอะซีรีส์ และผมขอความกรุณาคอมเมนต์โดยสุภาพด้วยนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมให้เกียรติท่าน ท่านให้เกียรติผม
มาครับ ถึงวิธีการตำนะครับ เมื่อนี้ผมสิตำพริก50เม็ดครับ พริกสด20เม็ดพริกแห้ง30เม็ดนะครับ โอเค เบิ่งคือน้อยๆนะครับแต่มันหอด2 5 7 10 13 15อันนี้5 20นะครับ พริกแห้งนะครับ3 5 8 10 3 15 18 20 22 24 26 28 30นะครับนี่ครับพริก50เม็ดครับ นะครับ นี่ กินเผ็ดได้อยู่ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าสิกิน เบิดบ่ สูตรผมนะครับนิดหน่อยครับ ใส่เกลือ โอ้ โอเค เอากะสิปรุงเลยนะครับ น้ำตาลนิดหน่อย อย่าใส่หลายเพราะผมบ่มักกินหวานครับ ตามด้วยผงนัวนะครับ พอละเทื่อเดียวพอจะใส่หลายเทื่อ น้ำปลานะครับ แล้วก็ ปลาแดกนะครับ ปลาร้านะครับ นัวบ่นัวเราก็จั่งเพิ่ม มะนาวนะครับ มะนาวสัก2ซีกนะครับ บ่กินส้มพร้อมบ่กินหวาน มะเขือ เทศนะครับ เอาแบบ น้ำลายแตกเลยครับ แล้วก็ทีเด็ดครับนี่มะเขือน้อยเอาครับเราบ่ต้องปาดก็ได้ครับ โอ้คักๆ ถ้าหน่วยใหญ่ๆแหน่เราก็สิได้ปาดครับ ถ้ามันใหญ่เราก็ปาด เอ้ โอ้ ต้องปลาแดกจักหน่อยครับ สีสัน นี่ครับ เน้นๆ เป็นข้าวปุ้นเขาลงเลยครับอันนี้ หัว 2 3 7พอครับ 4หัวพอครับ ย่านกินบ่เบิด เฮ้ มาซิมเบิ่งใส่มือเลยครับเด้อ ได้เลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไป เทใส่ถาดกินกันครับ นี่ครับ